สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีน ชาแนลนะคะ หรือว่าแอดยีนสายรูดนะคะ หรือว่าหนูยีนน้องยีนพี่ยีนนะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางฮานอยสามนอยเหมือนเดิมนะคะ ในสูตรวัดใจนะคะ สูตรวัดใจวันนี้พี่น้องจ๋าโอ้ยเสียดายตั้งแต่รอบแรกเจาะไม่เข้าเนาะสายวิ่งสายรูดวันนี้เนาะ ถ้าใครวิ่งใครรูดนี่โอเคตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะ เนาะ ถ้าใครตามเก้านี่ ปังมากๆเลยนะคะ ปังตั้งแต่รอบแรกเลยนี่เก้านี่ วิ่งได้รูดได้นะคะนี่ เก้าเก้าสามจะพี่น้องจ๋า ยังไม่พอนะคะ รอบสองมาอีกรอบปกติ อืม เด้งเด้งนะจ๊ะ วิ่งก็ได้รูดก็ได้นะจ๊ะวันนี้เนาะแต่แอดยีนเจาะไม่เข้าเลยวันนี้ เสียดายมากๆเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าสายเจาะเนาะยีนก็ไม่สามารถที่จะเจาะได้เป๊ะๆทุกวันเนาะ บางทีตัวเด่นมานะคะ สูตรวัดใจนะตัวเด่นก็หลุดยากเหมือนกันนะคะนานๆจะหยุดจะหลุดทีหนึ่งเนาะแบบหลุดจุดปุ๊ดไปเลยอย่างเงี้ย แต่ก็หลุดยากนะคะ ตัวเด่นจะมานะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะถ้าชอบก็ตามนะคะ ถ้าเราไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเนาะ บางท่านก็อาจจะชอบเก้าบางท่านก็อาจจะชอบศูนย์ ศูนย์ก็มาอยู่นะคะ ไม่ใช่ไม่มาศูนย์มารอบ วี ไอ พี นะคะ ก็ ก็เข้านะคะ รอบ วี ไอ พี เนาะศูนย์สี่ตรงๆ ก็สามหน่อยนะคะ จะมีพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ ก็ลุ้นได้ทุกหน่อยนะคะ ลุ้นได้ทุกหน่อยจ้ะถ้าพิเศษไม่มานี่เราก็ตามปกติปกติมาก็ตาม วี ไอ พี แล้วแต่ท่านไหนจะชื่นชอบรอบไหนเนาะ ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ก็ แต่ละท่านชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วศูนย์สี่ตรงๆนะคะ ถ้าได้แปด อืมเนาะพี่น้องจ๋านี่ สูตรลงให้สุดท้ายนี่ โอ้ยเจาะก็วันนี้ เนาะเจาะมาได้สามวันแล้ววันที่สี่ก็ เสียดายมากเลยเก้าสามสามเก้าไม่ได้เจาะ เจาะสามห้ากับสามศูนย์สามเจ็ดอืมเสียดายสามเก้า ไม่งั้นก็มาแต่รอบแรกเนาะ ดูสิแนวทางมาศูนย์แปดศูนย์สี่ พอยีนได้ศูนย์มานะ เจ็ด มาแปดไม่มาอีกโอ้ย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 เนาะไม่งั้นก็ สามตัวโต๊ดก็ได้เนาะศูนย์เจ็ดสี่นี่ศูนย์ แปดศูนย์สี่พี่น้องจ๋าแต้มเดียวอีกแล้ว เป็นอะไรที่วุดวิดมากๆเลยวันก่อนก็เนาะ สามหกศูนย์ก็มาสี่หกศูนย์ วันนี้ก็เม็ดเดียวจริงๆเม็ดเดียวอีกแล้วพี่น้องอะไรที่เสียดายมากๆเลย ก็เก้า เก้าวันนี้ ผ่านตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะส่วนศูนย์นี่มารอบ วี ไอ พี นะคะวันนี้ตัวเด่น สูตรวัดใจ ปังมากๆนะคะสูตรวัดใจสำหรับตัวเด่นนะคะ สายวิ่งสายรูดน่าจะโอเคนะคะวิ่งก็ได้รูดก็ได้เนาะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะเจาะก็จะประมาณนี้นะคะเอสยีนก็เจาะเขาบ้างรูดบ้างนะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะชมเพื่อเป็นแนวทางจ้าชมเพื่อความบันเทิง เสียงก็เริ่มจะไปแล้วพี่น้องจ้า เสียงก็เริ่มจะไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเสียงแหบเสียงแห้งแล้วจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้ก็ฝนตกหนักมากเลยวันนี้สงสัย สงสัยจะ สงสัยจะอาการหนักหรือเปล่าเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ แอดยีนก็พูดไปอย่างนั้นแหละเนาะตามลุ้นต่อดีกว่าจ้ะพี่น้องจ๋า วันที่สิบหกพรุ่งนี้ก็มีให้รัฐบาลให้ลุ้นด้วยเนาะ สิบหกเดือนห้านะคะปีหกสี่จะเป็นน้องจ๋า กับแนวทางนะคะฮานอยนะคะ สามนอยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สูตรวัดใจเหมือนเดิมนะคะสูตรวัดใจก็เป็นอะไรที่น่าวัดใจกับตัวเด่นนะคะ สามนอยก็จะมีพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะก็ลุ้นได้ทุกนอยนะจ๊ะลุ้นได้ทุกนอย ตั้งแต่พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะแล้วแต่ท่านไหนจะชื่นชอบนะคะ ที่สำคัญก็พิเศษปกติ ดีไม่ดีก็อาจจะมา วี ไอ พี นะคะ ตัวเด่นวันนี้นะคะตัวเด่นวันนี้ก็จะมี จะมีตัวไหนเนาะ เด่นนะคะ สามน้อยก็จะมีพิเศษปกตินะคะแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ เดี๋ยวเสียงดังเดี๋ยวเสียงเบาเนาะพี่น้องเนาะ อันวันนี้ฝนตกหนักสงสัยจะเป็นหวัดแล้วพี่น้องเสียงแหบเสียงแห้งไปแล้วตกแรงมากเลยวันนี้ทั้งลมทั้งตกนะคะอยู่สุรินทร์วันนี้ ตกแรงจริงๆเลย เพราะว่าอากาศร้อนมากๆเลย ตัวเด่นวันนี้นะคะตัวเด่นวันนี้ก็จะมี ตัวเด่นวันนี้ก็ เป็นหก กับเจ็ดนะคะ หกกับเจ็ดก็จะเจาะเน้นๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็สายวิ่งสายรูดห้ามพลาดนะจ๊ะ ชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะจ๊ะถ้ายังไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะจ๊ะ สำหรับเด่นหกวันนี้นะคะ ใช่ไหมเด่นหกเนาะ เจาะเน้นๆอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ยังชอบหกศูนย์อยู่เนาะหกศูนย์นะคะ ก็หกสาม เมื่อวานหกไม่มาใช่ไหมวันที่สิบห้าหกไม่มาใช่ไหมวันนี้เจาะต่อจากพี่น้องจ๋าแต่เมื่อวันที่สิบห้าตัวเด่นมาทั้งสองตัวนะคะ มาทั้งสองตัวเลย ก็มี หกสี่ หกสี่แล้วก็ หก ตัวเด่นเนาะเอาหกเจ็ด ก็หกแปดเอา ดีไม่ดีมาหกเก้าด้วยพี่น้อง ใช่ไหม สำหรับเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดก็จะมี เด่นเจ็ดนะคะก็จะมีเจ็ด เจ็ดเก้านะคะแล้วก็เจ็ดแปดทุกอย่างต้องไปกลับนะจ๊ะพี่น้องจ๋าทุกอย่างต้องไปกลับนะจ๊ะเจ็ด เจ็ดสี่นะคะ แล้วก็ เจ็ด เจ็ดศูนย์ อีกคู่หนึ่งเนาะ เจ็ดแปดเอาแล้วนะคะ เจ็ดสี่เอาเจ็ดสามจ้ะพี่น้องจ๋า ตัวที่ชอบเนาะสายวิ่งสายรูดห้ามพลาดนะคะ เด่นสองตัวนะคะเน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าวิ่งได้รูดได้นะคะ ก็จะมีหกศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะหกสามนี่ก็ยังชอบนะคะ เจ็ดสี่เจ็ดเก้า เจ็ดหกจะมาด้วยกันไหม อืม ก็ท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงจ้าพี่น้องจ้าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีจ้า